สวัสดีครับช่อง PALM ZAKING นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวแชงนะ คือ มันเป็นแชง6ดาวนะอันหนึ่ง แชง5ดาวอยู่ไหนเอ้ยนี่ โอเค ถ้าอันนี้แบบอีโวนะก็ใช้แชง5ดาว3ตัวแล้วก็ตัวตามด่านมันเนี่ยอย่างละ5ตัว เอ้ยไม่ใช่5ตัว ไอ้3ระดับ3มา5ตัวระดับ2ก็5ตัวระดับ1อ่ะจะมีเยอะหน่อย7ตัว เราจะมาอีโวกันเลย เรียบร้อยป่ะ เราจะไปรีวิวแชงกันนะครับ เฮ้ยแชงพี่ไหนตรงนี้ สักพักมันบั๊กไม่เปลี่ยนตัวอีกอะฮาเลยพี่ ขอโทษครับโทษครับขอโทษที่เชิญครับ เอามา เราจะไปรีวิวแชง6ดาวกันนะครับ เอ๊ะ ไม่ว้าบเหรอทำไมมันไม่ว้าบอ่ะ เอ๊ะ ไม่ว้าบแน่เลยเกมบั๊กอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวตัดเข้าไปอยู่ในเกมนะ โอเคเราเข้ามาอยู่ในเกมนะมาเราก็จะวางเข้าวางนะเริ่มแรกอยู่ที่1,500เดี๋ยว เลื่อนหน่อยเผื่อแบบมันดูไม่ได้ โอ้นี่คือเอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะใช้มันตีเอ้า ทำไมมันกดที่ตัวใช้ไม่ได้บั๊กเหรอ หรืออะไร อ๋อเนี่ยแหละ โอเค damage อยู่ที่ 15,000 นะวง32ตี6วิอันนี้คือยังไม่อัปเกรดนะ ส่วนตีก็ วงเล็กอยู่นะ วิลองเรียกแบบตัว spawn มา เอ๊ะ spawn หายไปไหนอะ อ๋อเนี่ย ตีก็ไม่ติดฐานะนะโอเคต่อไปเกียร์หนึ่ง damage อยู่ที่ 40,000 วง38ตี6วินะ โอ้ เหมือนมันจะ bug นะถ้าแบบกดออกตัวไปแล้วมันดูดิ กดไม่ได้ โอ้พ่อหนุ่มแชงเขา bug โอเคโอเคหนึ่ง40,000โอ้โอ้โอ้ มันเหมือนเกมมันจะ bug เยอะนะเนี่ย ไปอ่ะ อัปเกรด2นะ damage ที่ 82,500ถ้าก็ ไม่เปลี่ยน โอเค วง43นะตี6วิถ้าไม่เปลี่ยนนะ ก็ แต่มันบั๊กเยอะดูดิกดตัวไม่ได้อะต่อไปเอาเกรด3อยู่ที่145,500นะวง57ตี6วินะ ก็ถือว่าใช้ได้ ไหมอ่ะ ก็ได้แหละ แต่มันแบบไม่ได้1 ล้านไงเอ้ยแต่อันนี้เพิ่งอัปเกรด3อย่าเพิ่ง ตัดสินถ้าก็ไม่เปลี่ยน ต่อไป อัปเกรด4นะ damage 269,500วง70ตี6วิเหมือนเดิม ถ้าก็ เหมือนเดิม ไป อัปเกรด5นะ damage อยู่ที่489,500ตี6วิวง74ทำไมมัน bug ค้างไปยืนอยู่ตรงนั้น โอเค ถ้าก็ไม่เปลี่ยนต่อไป อัปเกรด6 damage อยู่ที่799,500วง78ตี7อู้เดี๋ยวนะ หันไปตีข้างหลังนี่ใช่ ถ้าก็เหมือนแบบเปลี่ยนนะกลายเป็นแบบวงดาบใหญ่ขึ้นอ่ะ เนี่ย ไหนลองเรียกมาปึ๊บ ไม่ติดฐานะนะโอเคต่อไป อัปเกรด7นะ damage ที่1,299,000เอ้ย95,500วงไป2ตี7วีนะ ถ้าก็ เปลี่ยนไหมอ่ะ คือมันมีพวกเนี้ยการบังแล้วคือแบบพี่กดพวกมันไม่ได้ เนี่ยกดพวกนี้ไม่ได้อ่ะคือมันบั๊กอ่ะ โอเคต่อไป อัปเกรด8นะจะอยู่ที่250,000เอ้ย2,595,500วง91ตี8วีนะ ก็ ถือว่าตีใช้ได้ เดี๋ยวนะทำไมตัววงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะเมื่อกี้ผมวงไปอยู่ตรงนี้ คือเกมมันบั๊กนะเดี๋ยวพี่ลองไปวางไกลๆกัน อ้าววางไปแล้ววางได้3ตัวนะ วางได้3ตัวแล้วเราจะกดยังไงอ่ะคือพี่ดูพี่จะกดบัฟดูให้คือกดไม่ได้ เดี๋ยวเกมสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวลองดูบัฟ บัฟไป เพื่อไอ้กดได้ไหม ไม่ได้นะกดที่แชงเนี่ยพี่กดแล้วพี่กดเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงทีเนี่ยไม่ได้เลย คือเหมือนเกมมันจะบั๊ก โอ้โหคือแบบ ตัวมันน่าจะดีแหละพี่ว่าน่าจะ damage เยอะแต่มันบั๊กเนี้ย เดี๋ยวพี่ลองหาดู นี่มันไปอยู่ไหน มันจะหายไปอยู่ไหนได้นะใช่ปะโอเคนะก็สรุปง่ายๆก็คือ bug โอเคแชง bug ถ้าให้ตี damage มัน2 ล้านใช่ไหมมันก็อาจจะเหมือนโรเจอร์อะโรเจอร์ เอาโรเจอร์กัน โรเจอร์ buff นี่ มันก็น่าจะประมาณ7 ล้านเนี่ยแบบคล้ายๆโรเจอร์อะแชง ถ้าไม่ผิดนะโอเค สำหรับคลิปก็มีเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย